โอเคผมพี่นัทนะครับคลิปนี้เรามาบินนี้เล่นกันนะครับเครื่อง สาม ดี งาน ดี ไอ วาย นะครับผมเป็นคนตัดแฟนผมเป็นคนทำสีนะฮะ ดูบินได้ขนาดไหนนานๆจะหาที่อย่างนี้ได้ทีหนึ่งอ้าวทุกคนไป ว้าว อ่ะบินช้าๆนะครับ โอ้โห นี่เครื่อง สาม ดี มันบินได้เนียนอย่างนี้นี่เอง โอ้โหเวลามันไม่มีลมนี่มัน
นิ่มไหม
ไม่มีลมนี่มันเนียนเนียนเนอะ
อืม
อ่าฮะ ผิวไหมผิวไหมผิวไหมอ่าเดี๋ยวบินเลียดๆมา โอ้ยเฉียวพื้นไปหน่อย
เดี๋ยวหาล้อไม่เจอ
โอ้โหแบบดีๆนี่มัน
เอ้ยเล่นท่าหน่อย
นะ บินธรรมดายังแย่อยู่เลยตอนนี้
ลมไม่มี
เออแป๊บนึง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 
สวอปสวอป
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
สวอปสวอป
ไม่ได้บินนานนะขอให้มันเข้าที่เข้าทางนิดนึง โอ
แปก
้ ยนี่ไงไม่ได้บินนาน
โฉบโฉบโฉบ
ล่วงลงไปเลยเตี้ยไป อ๋อสูงหน่อย
สวอป
ไง ข้อดีของ อี พี พี ทน
สนใจสั่งซื้อได้
อ่าเดี๋ยวตัดให้อีกลำหนึ่ง
ทำไปเดือนหนึ่งอะ
เดือนหนึ่ง ประมาณ
เดือนหนึ่ง ราคาก็ตามวันละเวลา เวลานานราคาก็จะแพง
นี่แบบสองสอง เอส นะ สอง เอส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  บินได้เนียนขนาดนี้
ฝ่าจะได้ลำนี้มานะ กี่เดือนนะคุณ
นะเดือนกว่าอ๋อสองปีซื้อโฟมมาสองปี
<laughs> อ่าเล่นท่าเล่นท่าหน่อย เล่นใกล้ๆไม่ได้เหรอ
อ๋อได้มามามา
กล้องมองไม่เห็น
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาให้เห็นลายหน่อยสิเฟี้ยวฟ้าวเฟี้ยวฟ้าว
ให้เห็นลายให้ให้เห็นลายที่แฟนทำใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงหาจังหวะก่อน
ใช่ เฟี้ยวฟ้าวเฟี้ยวฟ้าว
อ่ามาละเดี๋ยว มาละกลับลำได้ละ
ตรงนั้นแหละเห็นชัด
โอ
ห้น้าหน้ากล้องหน้ากล้องครับ
ยลมตีลมตีลมตี เพื่อความปลอดภัยสูงหน่อยดีกว่า
ถึงหน่อย
โอ้ยกันไม่อยู่
นิ่มไหม
นะ
นิ่มนะ
นิ่มนิ่มนิ่มบินได้นิ่มนวลมาก
จะเล่นกี่ทีก็นิ่มนะ แวบลงแล้วค่ะ ลงกับนิ่มเหมือนกัน นิ่มไหม
ตัด
<laughs>
<laughs> ไม่ติดดับกลางอากาศเลย
อันนี้ไม่ได้ตั้งใจลง <laughs> มันตัดนะคะ
มันตัด
แต่ลงได้สวย ขนาดตัดก็ลงได้สวย อืม